สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง Lady Lyn นะคะ ตอนนี้นะคะเป็นเดือนสิงหาคมนี่เต้ยก็พยายามจะตัดคลิปให้เร็วที่สุด แล้วก็อะไรที่สุดเลยนะ หวังว่าจะทัน ก็คือจะเป็นเดือนที่ใครหลาย ๆ คนที่จะไปเรียนต่อที่ยุโรปอะค่ะจะต้องเตรียมตัว เพราะว่าจะต้องเริ่มบินไปอยู่ที่นู่นแล้วนะคะ แล้วก็จะเริ่มเรียนในเปิดเทอมที่เป็น October นะคะ ก็เลยอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ว่ามีสิ่งของอะไรบ้างที่เราควรที่จะแพ็คไป ถ้าเราจะไปเรียนต่อที่เนเธอร์แลนด์ ก็หวังว่ามันจะเป็น guideline ค่ะเพราะว่าตอนที่เต้ยแพ็คของไปเนี่ยก็คือเต้ยก็พยายามไปเปิดดูของคนอื่นว่าเขาแพ็คอะไรกันไปบ้าง แบบอะไรที่จำเป็นสำคัญ แล้วก็ถ้าใครติดตามบล็อกของเต้ยมาโดยตลอดนะคะ ก็จะเห็นว่าคลิปแรกๆที่เต้ยปล่อยมาเนี่ยจะเป็นวันแรกที่เต้ยไปถึงที่เนเธอร์แลนด์แล้วก็unpack กระเป๋าออกมาว่าเอาอะไรไปบ้าง ก็อยากจะบอกว่ามันก็จะมีทั้งของที่โอเคได้ใช้ของบางอย่างก็คือไม่ได้ใช้เลย ก็คือขนไปสุดท้ายก็ทิ้งไว้ที่นู่น ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเรามาแชร์ประสบการณ์ดีกว่าว่าควรจะแพ็คอะไรไปบ้างนะคะ เดี๋ยวมาติดตามชมกันค่ะ ก็อย่างแรกเลยนะคะ ที่ขาดไม่ได้ก็คงจะเป็นเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มที่เราจะต้องพกไปเรียนต่อใช่ไหมคะหลายคนเนี่ยก็อาจจะคิดว่าเราจะต้องเอาเสื้อผ้าเมืองหนาวติดไปเยอะๆ อย่างที่ดูในคลิปเต้ยก็จะเห็นนะคะ ว่าเต้ยก็จะขนไป แต่ว่าในความเป็นจริงนะคะ เต้ยก็ได้ค้นพบแล้วว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องขนเสื้อผ้าไปเยอะเลย เพราะว่าสุดท้ายแล้ว เราก็ห้ามใจตัวเองให้ไม่ช้อปปิ้งของใหม่ไม่ได้ค่ะ แล้วที่สำคัญเนี่ยพอเราไปอยู่ในประเทศที่อื่นๆนะคะ แฟชั่นของคนที่เขาแต่งรอบๆตัวเราเนี่ยก็จะเป็นไปตามประเทศแล้วก็สไตล์นั้นๆใช่ไหมคะ อะไรที่เราคิดว่าเฮ้ยเราเคยใส่แล้วเรามั่นใจ พอเราไปอยู่ที่นู่นเราอาจจะแบบอุ้ยเราแตกต่างจากคนอื่นทำไมคนที่นี่เขาไม่แต่งตัวกันแบบนี้อย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยคิดว่าไม่ต้องแพ็คไปเยอะค่ะ แต่ว่าสิ่งที่อยากจะนำเสนอนะคะ ที่แตกต่างเลยก็คือ อยากให้แพ็คเสื้อผ้าไปให้หลากหลายค่ะ คำว่าหลากหลายในที่นี้นะคะ ก็คือประเทศในโซนยุโรปโดยเฉพาะเนเธอร์แลนด์แล้วก็ฝั่งใกล้ๆกันนะคะ จะมีความแปรปรวนของอากาศค่อนข้างสูง ในช่วงระยะเวลาหนึ่งสัปดาห์ อาจจะมีวันที่หนาว มีวันที่ฝนตก แล้วก็มีวันที่ร้อนสลับสลับกันไป คือทุกๆวันก่อนที่เต้ยจะออกไปไหนเต้ยจะต้องเปิดแอปพลิเคชันในมือถือ แล้วก็เปิดดูว่าตอนนี้อากาศจะเป็นยังไง พรุ่งนี้เราจะต้องแต่งตัวยังไง ฉันจะต้องเตรียมเครื่องนุ่งห่มที่ทำให้เราอบอุ่นขึ้น หรือว่าไม่เปียกฝนไปด้วยไหมนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากที่เราควรที่จะแพ็คเสื้อผ้าไปให้หลากหลายนั่นเองนะคะ ค่ะ ก็สำหรับอันนี้นะคะก็จะเป็นแบรนด์เสื้อผ้านะคะ ที่ค่อนข้างเป็นที่นิยมนะคะ แล้วก็อาจจะมีราคาที่จับต้องได้ในระดับที่เต้ยคิดว่าโอเคสำหรับอันดับหนึ่งในใจเลยนะคะ ก็ขอยกให้ Primark นะคะ ก็ค่อนข้างราคาถูก แล้วก็มีเสื้อผ้าหลากหลายแบบหลากหลายสไตล์นะคะ ก็เข้าไปเลือกกันได้ แต่ว่าคุณภาพของเสื้อผ้ามันก็ตามราคานะคะ ก็บางตัวเนี่ยก็คือเราเราใส่ได้สักปีสองปีอ่ะมันก็คือเริ่มใส่ไม่ได้แล้ว แต่ว่ามันก็ก็พอดีกับช่วงเวลาที่ที่เราอยู่ที่นู่นนะคะ ก็คือโอเค สำหรับยี่ห้ออื่นๆ เท่าที่แบบเราเห็นแล้วก็แบบอาจจะคุ้นชินก็อย่างเช่น เอช แอนด์ เอ็ม Uniqlo Pull and Bear Zara นะคะสำหรับยี่ห้อที่เขานิยมกันมาก แต่ว่าเราไม่ค่อยเห็นก็จะเป็น Bershka นะคะ อันนี้มันจะเป็นลายเดียวกับ Zara นะคะ แต่ว่าเป็นเหมือนเขาแตกแบรนด์ออกมาเนาะแล้วก็จะมี American Today Only ถ้าใครเป็นสายสปอร์ตนะคะ ที่แบบชอบไปทำกิจกรรม outdoor เงี้ยก็จะแนะนำพวก Fjällräven Beaver Patagonia The North Face นะคะ Jack Wolfskin หรือว่าจะเป็น Columbia แล้วก็จะมียี่ห้ออย่างเช่น ซี แอนด์ เอ แล้วก็ Stradivarius นะคะ Stradivarius เนี่ยเขาฮิตกันมากเหมือนกับ Bershka เลย แต่ว่าเต้ยไม่ไม่เคยซื้อเสื้อผ้าในร้าน เพราะว่าเท่าที่เข้าไปดูอ่ะมันไม่มีไซส์ที่ถึงเต้ยนะคะ ก็ส่วนมากเต้ยจะซื้อเป็น Primark เอช แอนด์ เอ็ม Uniqlo แล้วก็ Pull and Bear เท่าที่ที่พอจะมีไซส์ให้ใส่ได้นะคะอ่ะลองเข้าเว็บไซต์เวลาพิมพ์ก็พิมพ์ชื่อแบรนด์ไปเลยแล้วก็ .nl เงี้ยนะคะ แล้วก็ลองเข้าไปดูว่าเสื้อผ้าที่นู่นน่ะหน้าตาประมาณไหน จะได้แบบจินตนาการออกเนาะว่าเขาจะแต่งตัวประมาณไหนสำหรับสิ่งถัดไปนะคะ อันดับสองก็คือจะเป็นพวกรองเท้านะคะ ก็สำหรับรองเท้าเนี่ยคำแนะนำของเต้ยก็เหมือนเดิมก็คือไม่ต้องพกไปเยอะนะคะ ให้ให้เอาคู่ที่แบบอ่าเราจะใส่อะไป อาจจะเป็น sneaker สักคู่หนึ่งคืออยู่ที่นู่นเนี่ยการแต่งตัวใส่ sneaker ไปไหนตอนไหนเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่สุภาพนะคะ ไม่จำเป็นต้องใส่รองเท้าหนังอะไรแบบนี้เลย คือเราสามารถใส่ sneaker เข้าไปในสถานที่ราชการไปติดต่องานอะไรเงี้ยได้หมดไม่มีปัญหา บางคนก็อาจจะเตรียมบูทไปเพราะคิดว่าอากาศจะหนาวใช่ไหมคะ แต่อยากจะบอกว่า ถ้าเราไปซื้อที่นู่นนะคะ เราจะได้สินค้าที่มีราคาถูกลง แล้วก็อาจจะมีคุณภาพที่ดีมากขึ้น แล้วก็มีตัวเลือกที่ค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องแบกไปให้หนักนะคะ ไปซื้อเอาที่นู่นดีกว่า แล้วก็ นะอย่างในเนเธอร์แลนด์นะคะ ทุกๆ ครั้งที่มันเข้าสู่ฤดูต่างๆ ที่เราจะต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายค่ะ ของเหล่านั้นอ่ะจะออกมาลดราคาแล้วก็จัดโปรโมชั่น ซึ่งมันแตกต่างกับที่ไทยมากว่าแบบสมมติว่าเราจะเข้าสู่เทศกาลเนี้ย ของประเภทนี้จะเป็นที่นิยม ปรากฏว่าของประเภทนี้จะแพงขึ้น แต่อยู่ที่นู่นน่ะ พอเข้าสู่เทศกาลนั้นๆนะคะ ของชนิดนั้นน่ะมันจะถูกลง ก็จะมีโปรโมชั่น เพราะฉะนั้นเนี่ยไปหาซื้อเอาที่นู่นดีกว่านะคะ ที่แนะนำเลยอ่ะควรจะติดรองเท้าแตะไปสักคู่หนึ่งนะคะ เพราะว่าอ่ารองเท้าแตะมันไม่ค่อยเป็นที่นิยมมากขนาดนั้น แต่ว่าด้วยความที่คนเอเชียแบบเราใช่ไหมคะ อาจจะเดินในบ้านแล้วให้ใส่รองเท้าตลอดเวลามันจะแบบไม่ชิน ก็แนะนำว่ามีรองเท้าแตะสักคู่เอาไปด้วย เวลาที่เราเดินในบ้านเราก็ใส่รองเท้าแตะแทนนะคะสำหรับ topic ต่อไปนะคะ ก็เป็นสิ่งของที่ขอเอาใจสาวๆ โดยเฉพาะนะคะ ก็ถ้าใครที่ติดตาม vlog ของเต้ยตอนที่เต้ย unpack กระเป๋านะคะ ตอนที่ไปถึงปุ๊บเนี่ย จะเห็นว่าเต้ยเอาสำลีไปด้วยเยอะมากจำได้ไหม แล้วก็เต้ยก็ขนพวก skincare product อะไรไปด้วยไงค่ะ ขอแนะนำว่า เราควรที่จะเตรียมไปในปริมาณประมาณ carry on ให้เราสามารถอาบไปถึงฉันสามารถอาบน้ำแปรงฟันล้างหน้าสระผมได้นะคะ เพราะว่าเข้าใจว่าหลายๆคนเนี่ยเดินทางแบบนั่งเครื่องบินไปนานใช่ไหมคะกว่าจะไปถึงอย่างแรกที่อยากจะทำก็คงอยากจะแบบอาบน้ำแล้วก็นอนเลยเพราะว่าแบบ jet lag ก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยเตรียมไปสักนิดนึงนะคะ ให้เราสามารถใช้ชีวิตได้สักวันสองวันสามวันอะไรในช่วงนั้นไปก่อนนะคะ แล้วก็บางคนอาจจะมี ปัญหาเรื่องของการแพ้ง่ายอาจจะหาของใช้ลำบากอะไรเงี้ยค่ะ ก็พกไปก่อนดีกว่าเพื่อความมั่นใจความสะดวกใจของเรานะคะ อย่างที่บอกว่าใครหลายๆคนอาจจะมีปัญหาเรื่องของการแพ้นะคะ ก็แนะนำว่าเราควรที่จะ research ไปก่อนว่าในประเทศที่เราจะไปเรียนเนี่ยเขามีสกินแคร์ยี่ห้ออะไรขายบ้าง ผลิตภัณฑ์ยี่ห้อไหนขายบ้าง มีของอะไรที่ เราพอที่จะหาซื้อที่ไทยแบบว่าทดลองใช้ก่อนได้แล้วโอเคไหมไม่แพ้หรือเปล่าอย่างเงี้ยนะคะสำหรับอีกข้อนะคะที่เต้ยขอแนะนำเลยก็คือเต้ยไม่แนะนำให้ซื้อพวกเครื่องใช้ต่างๆในร่างกายนะคะที่ซูเปอร์มาร์เก็ตเพราะว่าของใช้พวกนี้ที่ขายในซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะจะมีราคาที่ค่อนข้างแพงกว่า แล้วก็จะมียี่ห้อที่ค่อนข้างจำกัดนะคะ ค่ะในเมื่อเต้ยก็ไม่แนะนำนะคะให้ซื้อผลิตภัณฑ์เครื่องใช้ต่างๆพวกนี้ในซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ก็เลยขออนุญาตแนะนำร้านที่ขายผลิตภัณฑ์จำพวกนี้ที่มีความจำเพาะมากกว่า มีราคาที่ย่อมเยาวกว่า แล้วก็จะมีความหลากหลายให้เลือกมากกว่านะคะ ก็จะมี Douglas ไอ ซี ไอ Paris Boots Kaufland Etos Normal แล้วก็ Action เดี๋ยวเต้ยจะมาอธิบายให้ฟังทีละร้านนะคะ เริ่มต้นจากร้านแรกนะคะ ก็คือ Douglas ค่ะ ต้องบอกก่อนว่าที่เนเธอร์แลนด์นะคะ จะไม่มี Sephora นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะซื้อผลิตภัณฑ์ดูแลตัวเอง เสริมสวยเมคอัพสกินแคร์ต่างๆ พวกนี้นะคะ แนะนำว่าให้ไปที่ร้าน Douglas กับอีกร้านหนึ่งนะคะ คือร้าน ไอ ซี ไอ Paris เอ็กซ์ แอล นะคะ สองร้านนี้ถ้ารวมกันก็จะมีความใกล้เคียงกับ Sephora มากที่สุดค่ะ แต่ว่า Douglas เต้ยคิดว่า Douglas จะออกแนวผลิตภัณฑ์เครื่องใช้มากกว่า แต่ว่าถ้าเป็น ไอ ซี ไอ Paris เนี่ย ของที่เขาเด่นกว่าคือน้ำหอมนะคะว่าใครที่แบบมีสกินแคร์หรือเครื่องสำอางยี่ห้อที่เราเคยใช้ แล้วเราไม่มั่นใจว่าที่นู่นจะมีไหมแนะนำว่าให้ลองเข้าเว็บสองเว็บนี้นะคะ ของของร้านสองร้านนี้เข้าไปเช็คดูว่าพอจะมียี่ห้อที่เราเคยใช้จำหน่ายหรือเปล่านะคะ ถ้าเป็นใครที่ใช้สกินแคร์ที่เป็นโซนเอเชียนะคะ เท่าที่เต้ยนึกออกอย่างเดียวที่มีใน Douglas จะเป็น Shiseido นะคะ อีกร้านหนึ่งถัดมานะคะ ที่เต้ยให้ความรู้สึกว่ามันเทียบเท่ากับประมาณ Watsons หรือว่าจะเป็น Eve and Boy อย่างนี้นะคะ จะเป็นร้านชื่อว่า Etos ค่ะ ร้านนี้นะคะเป็นร้านสัญชาติดัชโดยเฉพาะเลยนะคะ ก็คือที่เนเธอร์แลนด์นะคะ จะมีซูเปอร์มาร์เก็ตที่เป็นสัญชาติดัชที่เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตแรกเลยนะคะ ชื่อว่า Albert Heijn ค่ะ ซึ่ง Albert Heijn เนี่ยเขาก็จะแตกแบรนด์ออกมา ซึ่งเป็นแบรนด์นี้ก็คือ Etos นะคะ ที่จะจำหน่ายผลิตภัณฑ์ที่เป็นการดูแลร่างกายอะไรเงี้ยค่ะ โดยเฉพาะเลย แล้วก็เป็นร้านขายยาไปด้วย ก็เลยบอกว่าอันนี้น่าจะประมาณได้เทียบเท่ากับ Watsons นะคะ ร้านนี้ก็ถ้าเทียบกับร้านอื่นๆเนี่ยก็อาจจะมีราคาที่แพงนิดนึง แต่ว่าก็จะมีความหลากหลายดี ถ้าเป็นช่วงไหนที่เขาออกโปรโมชั่นก็จะมีของราคาถูกก็เลยแนะนำว่าให้ลองเดินดูนะคะสำหรับร้านต่อไปนะคะ ร้านนี้เป็นร้านที่แบบรู้สึกลำบากใจที่ต้องออกเสียงให้ทุกคนฟัง ถ้าเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยเต้ยว่ามันน่าจะอ่านว่า Kruidvat นะคะ แต่ว่าถ้าอ่านแบบดัชนะคะเต้ยเท่าที่เต้ยเคยได้ยินเขาเรียกเขาจะเรียกว่า Kruidvat นะคะ เพราะว่าตัว V จะออกเสียงเป็นตัว F นะ ร้านนี้เนี่ยคือไม่รู้ว่าจะเทียบเท่าว่ามันเป็นร้านไหนดี ถ้าเกิดว่าใครมาจากเชียงใหม่แบบเต้ยนะคะ เต้ยจะขอเทียบว่าร้านนี้มีค่าเท่ากับประมาณเชียงใหม่ไดเรกกับวินคอสเมติกนะคะ เพราะว่าในร้านเขาเนี่ยไม่ได้จำหน่ายเฉพาะผลิตภัณฑ์ที่ใช้ดูแลตัวเองทั้งทั้งตัวทั้งหมดแล้วก็มีเมคอัพนะคะ แต่ว่าเขาจะมีขายอาหาร มีขายผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดบ้าน แล้วก็แบบของใช้ในบ้านรวมๆกันเนี่ยค่ะ แต่ว่าร้านเนี้ยแนะนำเลยว่าให้ให้ไปดูก่อนเป็นร้านแรก เพราะว่าราคาถูกที่สุดนะคะ แล้วก็จะมีโปรโมชั่นตลอด ร้านต่อไปนะคะ ที่มีราคาถูกมากเช่นเดียวกัน แล้วก็ใกล้เคียงกับร้านเมื่อกี้ เพราะว่ามันมันมีของแบบหลากหลายผสมกันนะคะ คือร้าน normal แต่ว่าร้านเนี้ยค่อนข้างแปลกนิดนึง คือเต้ยอ่ะจะเห็นเฉพาะแต่เมืองอูเทรคที่เต้ยอยู่ เต้ยไม่เคยเห็นร้านเนี้ยที่ที่อื่นเลย ก็เลยไม่มั่นใจว่ามันเป็นร้านที่มีอยู่แบบทุกๆที่ไหมเต้ยเคยเห็นแค่ที่เดียวก็คือที่อูเทรคเซ็นทรัลซึ่งมันจะอยู่ในห้างใหญ่นะคะ ชื่อว่าฮุกแคทเธอรีนค่ะ ร้านสุดท้ายที่เต้ยขอแนะนำนะคะ จริงๆร้านเนี้ยแนะนำให้ไปซื้ออของใช้ในบ้านมากกว่า ถ้าจะไปซื้อตะกร้า ไปซื้อกล่องใส่ของ เพราะเราจะซื้อถุงขยะ เราจะซื้อไม้ถูพื้น เราจะซื้อของใช้ตกแต่งห้องอะไรแบบนี้นะคะ แนะนำเลยว่าร้านนี้ถูก คือเป็นร้านแรกๆที่แนะนำให้ไปดูเลย แต่ว่าในร้าน Action เองก็จะมีของที่เขาขายพวกสบู่แชมพูยาสีฟันครีมนวดอ่าสกินแคร์อะไรเงี้ยมี แต่ว่าตัวเต้ยเองอ่ะยังรู้สึกแปลกๆว่าทำไมราคามันมันถูกกว่าท้องตลาดขนาดนี้ ก็เลยไม่ไม่ค่อยซื้อของแบบนี้ที่นี่เลย คือของที่เต้ยจะไปซื้อที่เนี่ยจะมีแต่แบบไม้ถูพื้นที่มันจะแบบ มีอ่าตัวผ้าถูอะค่ะที่ที่แบบใช้แล้วทิ้ง ซึ่งมันสะดวกมากก็เลยไปไปซื้อที่ Action ตลอดนะคะ ทีนี้มาถึงใครหลายๆคนที่อาจจะใช้เครื่องสำอางสกินแคร์ทางโซนเอเชียโดยเฉพาะก็พอจะมีตัวช่วย ถ้าใครติดตาม vlog เต้ยครั้งแรกนะคะ จะเห็นว่าเต้ยอ่ะบ้าสำลีมาก แล้วก็พกสำลีไปจากไทย แล้วก็ขอบอกเลยว่าสำลีที่นู่นอ่ะไม่ดีไม่ดีเลย ไม่ไม่โอเคเลย แต่ก็อาจทนใช้อาจตัวที่เป็นสำลีที่เอาไว้เช็ดเครื่องสำอางก็คือทนใช้แบบที่เขามีขายทั่วไปในท้องตลาดมันก็พอรับได้นะคะ แต่ว่าไอตัวสำลีที่เต้ยเอาไว้ลงพวกโทนเนอร์กับ essence เนี่ยค่ะ ก็คือไม่ได้มันไม่มีไม่มีสำลีที่ใกล้เคียงเลย ก็เลยลอง search ดูจนกระทั่งได้รู้ว่า มันจะมีเว็บไซต์ที่จะขายสินค้าที่เป็นผลิตภัณฑ์จากโซนเอเชียแบบญี่ปุ่นเกาหลีอะไรแบบนี้อยู่นะคะ เว็บแรกที่เต้ยแนะนำชื่อว่า Little Wonderland นะคะ ร้านนี้คือเต้ยใช้มาตลอด ก็คือสั่งมาเรื่อยๆ ก็เลยค่อนข้างมั่นใจว่าอาจได้ของแน่นอน แต่ว่าต้องบอกไว้เลยนะคะว่า ราคาค่อนข้างแพงมากถ้าเราคูณกลับมาเป็นเงินไทย แล้วก็เทียบกับราคาที่ขายในท้องตลาดที่ไทยเนี่ยมันมันแพงกว่ากันเยอะ แต่ว่าสำหรับของบางอย่างที่เราจำเป็นต้องใช้จริงๆ แบบมันมันมีผลต่อความรู้สึกจิตใจเนี่ยเราก็ยอมจ่าย ที่แน่ๆที่เต้ยสั่งตลอดของ Little Wonderland ก็คือเต้ยจะซื้ออาตัวสำลีที่เป็น Silcot อะค่ะที่เป็นตัว Tonerless มาใช้ตลอดนะคะ ในทั้งหมดที่เต้ยแนะนำมาค่ะ จะมีแค่เว็บแรกก็คือ Little Wonderland ที่เต้ยเคยสั่ง แต่ว่าเว็บอื่นไม่เคยสั่ง แต่ว่าลอง search ดูแล้วก็มันขึ้นนะคะ ก็จะมีชื่อว่าอ่า korean skincare dot n l นะคะ แล้วก็อีกเว็บนึงจะชื่อว่า beauty buddy dot n l ก็ลองดูนะคะ ลองเข้าไปศึกษาดูก่อนก็ได้ว่าเขามีแบรนด์ประมาณไหนขายบ้างราคาเป็นไง เราทำใจได้ไหมที่เราจะต้องซื้อสินค้าในราคานี้ ถ้าเกิดว่าเราทำใจไม่ได้ เต้ยก็ขอแนะนำว่าเราลองศึกษาหาผลิตภัณฑ์ยี่ห้ออื่นๆ ที่เราจะไม่แพ้แล้วก็ใช้ได้นะคะ แล้วถ้าเกิดว่าใครเป็นสายเวชสำอางนะคะ ใช้ของพวก Eucerin La Roche-Posay อ่า Bioderma บอกเลยว่าคุณรอดแล้วค่ะอา CeraVe อีกยี่ห้อหนึ่งที่พอจะมี คือมันจะมีเว็บไซต์ที่ขายของออนไลน์นะคะ ให้เราสั่งพวกเวชสำอางมาใช้ ซึ่งมีเยอะมากสามารถ search หาได้เลย แล้วด้วยความที่ว่า Eucerin นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์จากเยอรมัน พอขายในประเทศโซนยุโรปอ่ะเนเธอร์แลนด์อยู่ติดเยอรมัน ราคาจะถูกกว่าที่ไทยมากก็คือแบบ แบบฟินค่ะ ถ้าใครแบบเป็นสายเวชสำอางก็คือซื้อใช้ได้เลย ก็อาจจะมีร้าน Boots นะคะ ที่อาจจะคุ้นเคยในในสายตาของเรา แต่ว่าก็จะมีเป็นร้านอื่นๆ แต่มันจะเป็นร้านออนไลน์นะคะ ที่ให้สั่งยังไงก็ลอง search หากันดูนะคะสำหรับสิ่งต่อไปนะคะ ที่แนะนำให้เตรียมไปนะคะ ก็คืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทุกชนิดค่ะ ก็อย่างที่เราทราบกันแล้วนะคะ ว่ากระแสไฟฟ้าที่เราใช้ที่ประเทศไทยแล้วก็ที่เนเธอร์แลนด์เนี่ยมันไม่เท่ากันค่ะ ที่นี่จะเป็นไฟ สองร้อยยี่สิบ ใช่ไหมคะ ที่นู่นจะเป็นไฟ หนึ่งร้อยสิบ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องเอาตัวปลั๊กที่เป็นตัวแปลงอะแดปเตอร์นะคะไปด้วย แล้วก็เพื่อความสะดวกนะคะ แนะนำให้ซื้อปลั๊กพ่วงของไทยนะคะ ไปสักสองสักหนึ่งอันสองอันอย่างนี้นะคะ เพราะว่าถ้าเราใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทุกอย่างที่เป็นหัวชาร์จของทางประเทศไทยเนี่ย เราก็จะได้เสียบเข้าไปที่ตัวปลั๊กพ่วงของเรา แล้วก็ไปเสียบกับตัวสายแปลงอะแดปเตอร์แล้วก็ไปเสียบกับปลั๊กที่นู่นนะคะ ปลั๊กบางชนิดนะคะเราสามารถใช้ร่วมกันได้ อย่างเช่นอันนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นอะแดปเตอร์ชาร์จแบตกล้องของเตย หัวปลั๊กอะค่ะมันจะเป็นแบบนี้ ซึ่ง ที่นู่นนะคะตัวเต้าเสียบอะค่ะมันจะเป็นรูกลมๆสองรูเท่ากับอันนี้เลย ก็คือสามารถเสียบแล้วก็ใช้ได้เลย เพื่อความสะดวกใจเพื่อความปลอดภัยนะคะ ก็แนะนำว่าให้ให้เตรียมปลั๊กพ่วงแล้วก็ตัวอะแดปเตอร์ไปด้วยนะคะ นอกจากนี้นะคะ พวกโทรศัพท์มือถือแล็ปท็อป iPad นะคะ หรือว่าหูฟังหรือว่าของเครื่องใช้ต่างๆ ที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์นะคะ ก็จริงๆที่นู่นก็มีขายก็มีขายออนไลน์ แล้วก็มีหน้าร้านนะคะ ถ้าให้เทียบก็น่าจะประมาณ Power Buy จะชื่อว่าร้าน Media Mart นะคะ ก็จะมีอยู่ในห้างใหญ่ๆ ของแต่ละหัวเมืองนะคะ แล้วก็มันก็จะมีเว็บไซต์ของเขาด้วย แล้วก็สามารถสั่งออนไลน์ได้ ก็จะมีของให้เราเข้าไปลองใช้ แล้วก็ แบบว่าสามารถเข้าไป return เอาไปเปลี่ยนมีปัญหาเอาไปเคลมอย่างเงี้ยก็จะสะดวกค่ะ แต่ว่าถ้าถ้าจากส่วนตัวที่แนะนำนะคะแนะนำว่าให้ซื้อพวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยจากไทยไป เพราะว่าเท่าที่ เปรียบเทียบราคานะคะ ก็คือซื้อที่ไทยจะถูกกว่า แล้วก็ topic ต่อไปนะคะ อันนี้เรื่องสำคัญเลยเพราะว่าเป็นเรื่องของปากท้องของเรานะคะ อาหารหรือว่าอะไรต่างๆที่เราจะนำติดตัวไปด้วยนะคะ ห้ามเด็ดขาดเลยนะคะ ห้ามมีองค์ประกอบของหมูนะคะ ก็อย่างที่เราทราบๆกันนะคะ ก็เขาก็เป็นมาตรการเพื่อป้องกัน African Swine Fever นะคะ เพื่อความสะดวกนะคะ แล้วก็เพื่อความปลอดภัยว่าเราจะไม่ถูก reject ของทิ้งนะคะ แนะนำว่าให้ซื้อของที่มีฉลากเป็นภาษาอังกฤษนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาสุ่มเปิดกระเป๋าแล้วเขาถามว่าอันนี้คืออะไรก็เราก็สามารถยื่นให้เขาดูให้เขาอ่านส่วนประกอบได้นะคะคำแนะนำอีกอย่างจากเต้ยนะคะ ไม่จำเป็นต้องขนไปเยอะนะคะ แต่ว่าให้เลือกขนในสิ่งที่เราไม่สามารถที่จะหาที่นู่นได้ เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำ research ล่วงหน้าใช่ไหมคะว่าที่นู่นจะมีอะไรขายบ้าง เต้ยก็เลยขอแนะนำนะคะ จะเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะที่ขายของเอเชียโดยเฉพาะจะชื่อว่า Amazing Oriental นะคะ ก็สามารถเข้าไปในตัวเว็บไซต์ได้เลยนะคะ แล้วก็ลองเช็คดูค่ะ สำหรับใครที่ชอบกินอาหารเกาหลี อาหารญี่ปุ่น อาหารอินเดีย อาหารจีนนะคะ แล้วก็อาหารไทยอย่างเงี้ยนะคะ เรียกได้ว่าเป็นสวรรค์เลย เพราะว่าที่นู่นอ่ะก็คือมีแทบจะทุกอย่างเท่าที่เราต้องการ ก็คือเต้ยเป็นคนเหนือนะคะ แล้วก็ไปอยู่ที่นู่นเนี่ย เราก็จะเห็นว่าพวกเครื่องปรุงเครื่องแกงต่างๆเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นอาหารภาคกลาง แต่ว่านานๆทีเราก็จะรู้สึกคิดถึงอาหารถิ่นอาหารบ้านเราอยากจะทานเนี่ยค่ะ ก็ของบางอย่างก็อาจจะไม่มีขายนะคะ ก็เราก็ลองเลือกดูว่า อะไรบ้างที่มีอะไรที่ไม่มีแล้วเราคิดว่าเราต้องอยากกินแน่ๆเลยอะเตรียมไปเลยนะคะ อีกเว็บไซต์หนึ่งนะคะที่เต้ยแนะนำจะเป็นเว็บไซต์ Asian Food Lovers นะคะ เว็บไซต์นี้เต้ยเคยใช้บริการของเว็บไซต์นี้นะคะ มันจะไม่มีหน้าร้านเหมือนกับ Amazing Oriental เพราะฉะนั้นเราก็จะสั่งของจากตัวเว็บไซต์ ก็แนะนำนะคะว่าเราก็ลองเช็คราคาดูเปรียบเทียบ เพราะว่ามันก็จะมีผลิตภัณฑ์บางอย่างที่เหมือนกันนั่นแหละค่ะ เราก็ลองดูว่าร้านไหนจะให้ราคาดีกว่าเนาะเพื่อความคุ้มค่ามากที่สุดค่ะ อีกอันนึงนะคะ อันนี้เต้ยก็เคยสั่ง อันนี้จะเป็นของพี่คนไทยโดยเฉพาะนะคะ จะเป็นเว็บไซต์ชื่อว่า my thai shop dot n l นะคะ ก็เว็บไซต์นี้ก็จะแบบขายเป็นของไทยโดยเฉพาะนะคะ แล้วก็จะมีของบางอย่างที่แบบเราไม่ไม่น่าเชื่อว่าจะมีอย่างเช่น ถ้าใครเกิดอยากรับประทานขนมถ้วยค่ะเขาก็จะมีถ้วยตะไลขาย หรือว่าใครที่จะทำขนมไทยเขาก็จะมีหม้อทองเหลืองค่ะที่เอาไว้ทำทองหยิบทองหยอดฝอยทอง หรือว่าบางคนแบบไม่ได้แล้วฉันชีวิตนี้ฉันขาดส้มตำไม่ได้ฉันต้องมีครกมีสากเขาก็มีครกมีสากขายนะคะ ก็ลองเข้าไปดูได้ค่ะ อีกช่องทางหนึ่งที่เต้ยขอแนะนำว่ามันเป็นสิ่งที่ช่วยให้เต้ยอ่ะมีความสุขแล้วก็มีชีวิตรอดกลับมาจากการไปเรียนต่อต่างประเทศนะคะ ก็คือ เขาจะมีเป็นเพจ Facebook นะคะ ชื่อว่าสายกินของอร่อยในเนเธอร์แลนด์ค่ะ ก็เข้าไปกดจอยกลุ่มได้เลยนะคะ ในกลุ่มนี้ค่ะก็จะมีคนมาแนะนำว่าแต่ละเมืองต่างๆ มีร้านอาหารอะไรอร่อยบ้าง มีร้านอาหารไทย ร้านอาหารเอเชียอะไรขายบ้าง นอกจากนี้ก็จะมีพี่ๆคนไทยที่เขาไปอยู่ที่เนเธอร์แลนด์แล้วก็ทำอาหารขายค่ะ เวลาเขาทำขายก็จะแบบเมนูมันก็จะเปลี่ยนไปแล้วแต่ว่าใครจะ create เมนูอะไรขึ้นมานะคะ แล้วเขาก็จะมาบอกว่าอาหารเนี้ยราคาเท่าไหร่ ค่าส่งเท่าไหร่ ถ้าเราอยู่ในเมืองใหญ่ๆ หัวเมืองใหญ่ค่ะ เขาก็จะมีการจัด route แล้วก็ขับรถมาส่งเรานะคะ ก็เป็นแบบตัวช่วยที่ดีมากทำให้หายคิดถึงบ้าน แล้วก็จะมีอาหารใหม่ๆแปลกๆให้กินค่ะ ก็หลายๆครั้งก็คือทั้งอาทิตย์อะ save เงินของตัวเอง เพื่อที่จะมาท้ายอาทิตย์แล้วก็มาสั่งของกินของอร่อยมาให้รางวัลตัวเองนิดนึง ขอแถมให้อีกนิดนึง เพราะว่าเต้ยอะเป็นคนชอบกินชานมไข่มุก ตอนที่ไปอยู่ใหม่ๆนะคะ คือชานมไข่มุกที่นู่นแบบหายากมาก แทบจะไม่มีเลย ก็จะมียี่ห้อชื่อโยโย่ซึ่งไม่อร่อยมันจะเป็นชามุกแบบจีนนะคะ คือเราอะเสพติดชามุกแบบไต้หวันแบบฮ่องกง ทีนี้พออยู่ไปเหมือนกับอุตสาหกรรมธุรกิจชานมไข่มุกมันเริ่มเฟื่องฟูแบบดีใจมาก ก็คือเริ่มมีร้านมาเปิดมากขึ้นนะคะสำหรับร้านที่แบบให้ในดวงใจเลยนะคะ มีสองร้าน ร้านแรกชื่อว่า แอนที นะคะ ร้านนี้ก็คือจะมีสาขาในหัวเมืองใหญ่ๆ อาจจะไม่เยอะเท่ากับร้านโยโย่ แนะนำเลยว่าอร่อย ทั้งชาที่เป็นแบบชานมแล้วก็ชาผลไม้ดีทั้งสองอย่าง อีกร้านหนึ่งอันนี้ใครๆก็ให้เป็นอันดับหนึ่งของชานมไข่มุกที่แบบเป็นชานมนะคะ ยิ่งถ้าเป็นตัวที่ข้างบนมันเป็นชีสแล้วก็แบบเป็น crème brûlée แล้วก็พ่นไฟนะคะ สุดยอดมากชื่อว่าทีกายค่ะ ร้านนี้ตอนแรกเขาเปิดอยู่สาขาเดียวอยู่ที่อัมสเตอร์ดัมค่ะ แต่ว่าเมื่อกี้เต้ยลองคือเต้ยจะทำตัววิดีโอไปด้วยแล้วก็แบบหาข้อมูลไปด้วยใช่ไหมคะ ก็เข้าไปเช็คดู เหมือนตอนนี้เขาจะมาเปิดสาขาที่อูเทรคด้วยนะคะ ก็คิดว่าเดี๋ยวนี้ร้านทีกายน่าจะแบบขยายสาขาเพราะว่ากิจการดีมากนะคะ topic สุดท้ายของที่เต้ยแนะนำให้แพ็คไปเมื่อเราไปอยู่ที่นู่นนะคะ ก็จะเป็นยารักษาโรคค่ะ ก็คือตัวเต้ยเองเนี่ยเต้ยมีโรคประจำตัวที่จะต้องใช้ยา เพราะฉะนั้นตอนที่เต้ยเดินทางไปที่นู่นก่อนจะไปค่ะก็คือเต้ยไปหาคุณหมอให้หมอเขียนใบรับรองแพทย์ว่าเราป่วยเป็นอะไรบ้าง คุณหมอจ่ายยาอะไรบ้าง แล้วก็เต้ยขอให้คุณหมอเนี่ยจ่ายยาล่วงหน้าให้เต้ยหกเดือนนะคะ เพื่อที่จะขนไปที่นู่น เพราะว่าเต้ยคิดว่าอ่ะเต้ยอยากจะใช้เวลาสักหกเดือนในการปรับตัวให้เข้ากับที่นู่น แล้วก็จะได้เรียนรู้ว่าเออเราจะต้องไปหาหมอที่ไหนหมอบ้านเป็นยังไงจะต้องเข้าอะไรยังไงบ้างเนี่ยค่ะ แต่ว่าจริงๆแล้ว ถ้าใครแบบกระเป๋ามีที่ว่างไม่พอก็อาจจะให้ยาที่น้อยลงกว่านี้ก็ได้ ต้องอธิบายก่อนว่าร้านขายยาที่เป็นร้านขายยาจริงๆเนี่ยเราไม่สามารถเข้าไปซื้อยาได้ ถ้าไม่มีใบสั่งยาของคุณหมอนะคะ เวลาที่เราไปหาหมอหมอก็จะเขียน มาว่า prescription ว่าเราจะต้องรับยาอะไรบ้าง แล้วเราก็ไปที่ร้านขายยาเพื่อไปเอายาตัวนั้นมา ทีนี้ ไม่ใช่ว่าไปถึงยื่นปุ๊บเขาจะจัดยาละให้ไม่ได้นะคะ เราอ่ะจะต้องลงทะเบียนว่าเราอ่ะจะรับยาจากหมอบ้านอ่ะไปที่อ่ะเขาเรียกว่า apotheek นะคะ ก็คือร้านขายยาไหน หลังจากนั้นอ่ะเขาจะส่งข้อมูลกันทางออนไลน์ แล้วก็พอร้านขายยา apotheek นั้นเนี่ยเขาจัดยาให้เราเสร็จเขาก็จะส่ง message มาบอกเราว่า ตอนนี้ยาคุณพร้อมแล้วไปรับได้นะคะ คือ การที่เราอยู่ที่เนี่ยกับอยู่ที่นู่นอะเต้ยรู้สึกเลยว่าชีวิตการอยู่ที่เนี่ยมันอำนวยความสะดวกเราว่าแบบถ้าเราอยากจะได้อะไรอะเราจะได้ทันที แต่อยู่ที่นู่นมันก็สะดวกอีกแบบ คือทุกๆสิ่งทุกอย่างเราจะต้องมีนัดล่วงหน้าเสมอ มันจะสอนให้เรารู้จัก manage เวลา manage ตัวเองมากขึ้นค่ะ มันก็เป็นความสะดวกคนละแบบนะสำหรับใครที่ต้องการอ่ะซื้อวิตามิน ซื้ออาหารเสริม หรือว่าซื้อยารักษาโรคบางชนิด คือแบบยาพื้นฐานนะคะ พวกอ่าซูเปอร์มาร์เก็ตหรือว่าร้านที่คล้ายๆวัตสันก็ที่เต้ยแนะนำไปจะเป็นร้านที่ชื่อว่า Etos นะคะ กับอีกร้านที่ชื่อว่าเขาฝัน เขาก็จะมียารักษาโรคเบื้องต้น อย่างเช่น ยาพาราเซตามอล ไอบูโพรเฟน หรือว่ายาลดกรดนะคะ ยาฉีดป้องกันแมลงกัดต่อย แอลกอฮอล์เช็ดแผล ยาทาแผลพลาสเตอร์ หรือว่าจะเป็น bandage หรือทุกๆฤดูพอเข้าฤดูที่ที่ดอกไม้มันมันบานเงี้ยใช่ไหมคะ บางคนที่เขาเป็นภูมิแพ้เขาจะแพ้เกสร มันก็จะมีเป็นคล้ายๆยาแก้ภูมิแพ้ มีทั้งแบบทานแล้วก็ที่เขานิยมใช้มันจะเป็นแบบพ่นเข้าไปในจมูกนะคะ ซึ่งเต้ยชอบมาก ก็คือทุกวันเนี่ยเต้ยซื้อกลับมาด้วย ก็จะเป็น ยาอ่าแก้แพ้นะคะ เวลาที่เราเป็นหวัดแล้วคัดจมูกอ่ะก็คือพ่นยาเข้าไปในจมูก มันก็จะแบบทำให้จมูกโล่งก็หายใจได้เลย ซึ่งแบบชอบมาก อยู่ที่ไทยก็คือ เวลาเรากินยามันมันไม่ได้แบบหายทันทีขนาดนี้นะคะ ถ้าใครเป็นเหมือนกรดไหลย้อนเต้ยเคยไปส่องดูก็จะมีกาวิสคอนขายนะคะ แล้วก็ถ้าใครไม่สบายเป็นหวัดมีเสมหะ ก็จะมีไบโซวอนเลยก็คือยาละลายเสมหะ bromhexine hydrochloride ขายนะคะ พวกอาหารเสริมวิตามินแบบว่าโดยพื้นฐานนะคะ วิตามิน ซี วิตามิน บี อะไรวิตามิน อี อย่างเงี้ยค่ะ แคลเซียม แมกนีเซียม ซีลีเนียม อะไรเงี้ยนะคะ ก็คือมีขายเราก็สามารถซื้อได้ หรือว่าเราจะสั่งออนไลน์ก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็แนะนำว่าพกไปแบบไม่ต้องเยอะมาก พกไปแค่แบบ พอให้ให้เราผ่านช่วงแรกไปได้ แล้วก็หลังจากนั้นพอเราเข้าไปสู่ระบบสาธารณสุขเวลาเราป่วยนะคะ เราก็ไปหาคุณหมอ
ค่ะแล้วก็ทั้ง หก ข้อนี้นะคะ ก็คือของที่เต้ยแนะนำนะคะ ให้ทำการแพ็คไปในการเตรียมกระเป๋าเพื่อไปเรียนต่อที่เนเธอร์แลนด์ค่ะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีคำถามหรือว่ามีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติม ก็สามารถถามแล้วก็ทิ้งคอมเมนต์เอาไว้ได้นะคะ เต้ยจะมารีบตอบให้แน่นอนค่ะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกๆการติดตามนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เต้ยด้วยนะคะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ